เปิดด้วยหมัดแต่ว่าลูกศอก
อื้อฮือ
อืมลูกนี้หรือเปล่าฮะที่เรียกเลือดใช่ด้วยครับ จากนั้นนี่ฮะโอ้โหพันตูเข้าไปเจอศอกขวาครับแม่
แต่ผมไปไปนั่นเลยประมาทตัวเองเดินไปมือไม่ไม่ขำเดินก็ไม่บัวก็อย่างเดียวพอจังหวะนั้นผมเนี่ย
ประมาณสองแผล
ขึ้นไป
ส่วนเขาจะผ่อนผ่อน
เขาจะจะ
แล้วแล้วไปเอาสมุดมวยไปที่หมอเลยเนี่ย
อะไรฮะ
เอาสมุดมวย
ครับผม
เอามาผ่อนร่วมมาผ่อนไปเออไปไปเอาอยู่ที่วงนมอยู่ที่ตรงเออตรงนี้เสร็จ.